รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมิค่ะ
ครับผมก็ช่วงปีใหม่นี้ใครที่เดินทางออกต่างจังหวัดนะครับหรือว่ากำลังจะกลับเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
เดินทางอย่างปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดง่วงยังไงข้างทางครับ
ค่ะอย่าอะไรข้างทางคะ
ข้างทางครับผมแวะนอนเลยครับ
ค่ะ
ดีกว่าที่ตะบี้ตะบันขับต่อไปนะครับก็ รักและเป็นห่วงไงคุณผู้ชม
นอกจากการเดินทางแล้วเนี่ยอากาศช่วงนี้ก็อากาศดีๆค่ะบางทีก็อาจจะถึงขั้นหนาวเลยเพราะฉะนั้นดูแลกันด้วยใส่เสื้อผ้าอุ่นๆห่มผ้ากันด้วยนะคะ
นั่นหนาวกายนะครับถ้าหนาวใจแล้วก็ชูรักชูรสอยู่เป็นเพื่อนเนาะตลอดเลยนะครับที่เดิมเวลาเดิมอย่าลืมนะครับใครมีปัญหาอะไรอย่าเก็บไว้เครียดคนเดียว ปรึกษารายการของเราได้ทุกช่องทางเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะทีมงานแล้วก็กูรูรักประจำรายการชูรักชูรสนี่รอตอบคำถามทุกๆอย่างรวมถึงใครกังวลเรื่องปัญหาของคุณจุ๊จูหรือว่าน้องจุ๋มจิ๋มเนี่ยนะคะส่งมาได้ตลอดเลยค่ะรับรองว่าคลี่คลายหายกังวลใจแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปลองชมครับในช่วงไฮไลท์ของเราช่วงแบบวันปีใหม่อะไรเงี้ยเราแบบมีโปรแกรมอะไรบ้าง
ไปเที่ยวกับครอบครัวที่ต่างจังหวัด
ก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อ
อยู่กับครอบครัวมากกว่า แฟนนะครับ หาที่ไหนก็หาได้ครับ แต่ว่าครอบครัวเนี่ยครับ มีแค่ครอบครัวเดียวครับ
หล่อสุดๆ
เราเจอว่าในคนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วมีตกขาวนะคะ และมีอาการคันก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการติดเชื้อ
ครับ
อาจจะเป็นติดเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อตัวพยาธิบางตัวชื่อแปลกๆหน่อยนะคะ แต่อย่าไปเดาเองว่าเป็นจากติดเชื้ออะไร ก็มีอาการคันปุ๊บเนี่ยยังไงควรจะไปหาคุณหมอ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว